สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาชมนะคะ ต้นยางนาใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่สวยงามมากๆเลยนะคะ อายุนะคะของต้นนะคะไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีเลยค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ประมาณ2คนนะคะ โอบกอดนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะ ลูกของยางนานะคะ ไปปลูกขยายพันธุ์ต่อนะคะ นี่นะคะ ข้างๆก็จะมีสระน้ำนะคะ มีปลาค่ะ ธรรมชาตินะคะ ดีมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ยางนานะคะ ให้ร่มเงานะคะ ให้ออกซิเจนค่ะ อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะคะ อากาศดีมากๆค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะ ธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเมล็ดของยางนานะคะ ไปปลูกนะคะต่อไปค่ะ เพิ่มออกซิเจนนะคะ เพิ่มธรรมชาติสีเขียวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ